ช่วงต้นปีกลางปีปลายปีก็มีรถรุ่นใหม่ที่ทยอยเปิดตัวในตลาดเมืองไทยนะครับ เดือนพฤศจิกายนก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของตลาดรถยนต์ในบ้านเราแล้ว เดือนพฤศจิกายนก็มีงาน Motor Expo 2025 อีกต่างหาก ก็มีรถรุ่นใหม่ที่เตรียมจะมาไทยอีกหลายรุ่นนะ คลิปนี้เราก็ขอรวมรถรุ่นใหม่ที่จะมาไทย เดือนพฤศจิกายน 2025 จะมีรถรุ่นไหนบ้างก็ลองมาชมกันนะครับ เริ่มกันจาก Toyota ก็มากับ กระบะรุ่นใหม่ของเขาก็คือ Hilux Travo หรือว่า Hilux โฉมใหม่ โดยการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวนี้ภายนอก ด้านหน้าใหม่หน้าสไตล์แบบ Toyota ยุคใหม่ กระบะท้ายลูกใหม่ หัวเก๋งยังคงเดิม เส้นสายตรงประตูหัวเก๋งอันนี้ยังคงเหมือนเดิม ก็แบบเขาเปลี่ยนโฉมใหม่แต่ว่ายังคงใช้พื้นฐานร่วมกันกับรุ่นเดิม ภายในอันนี้ คือคอนโซลยกมาใหม่นะครับ ดีไซน์คอนโซลสไตล์แบบพวก Land Cruiser 250 แล้วก็อาจจะมีฟังก์ชันอย่างพวกเบรกมือไฟฟ้า พวงมาลัยไฟฟ้าอันนี้ก็อาจจะมานะ ตรงนี้ก็น่าจะถูกใจแฟนๆ Toyota ยิ่งขึ้น โดยรุ่นย่อยที่จะมาก็คือจะมาแต่กลุ่มยกสูงก่อน ก็คือตัวขับ2ยกสูง กับ 4x4 ก็คือ Prerunner กับ 4x4 ตัวเตี้ย Z Edition ยังไม่มานะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็คือเขายังไม่พร้อมแล้วก็อีกส่วนก็คือ อย่างปี 2024 ก็เพิ่งเปลี่ยนหน้าให้กับ Revo Z Edition ตรงนี้ก็แบบว่า อาจจะ แบบรอไปก่อนนะสำหรับตัวเตี้ย มาแต่ยกสูง แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ก็คือมีดีเซล 2.8 กับ BEV ก็คือ EV 100% กับตัวดีเซล 2.8 ลิตร อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ก็นำมาพัฒนาต่อนะครับก็ตัวเดิมพัฒนาต่อ ก็อย่างอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงคือ เกียร์อัตโนมัติจะประหยัดกว่าเดิมเกียร์ธรรมดาประหยัดใกล้เคียงเดิม แล้วก็เครื่อง 2.8 อันนี้ แรงขึ้นอย่างแน่นอน ตรงนี้ก็แบบคือมองเรื่องความน่าสนใจก็คือประหยัดกว่าเดิมหรือประหยัดพอกับเดิมแต่ว่าแรงขึ้น อันนี้ก็คือจุดที่น่าสนใจของเขา แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า บางคนก็อาจจะมองว่าเครื่อง 2.8 ดูใหญ่เกินไป หรือว่าแรงเกินไปถ้า มองว่าใช้งานในเมืองหรือว่าขับรถไม่เร็ว หรือว่าดูใหญ่เกินไปถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง หรือมองว่าเครื่องใหญ่ต้องกินน้ำมัน อันนี้ก็มีความเชื่อแบบนี้เช่นกัน ก็อาจจะกินน้ำมันหรืออาจจะไม่กินเสมอไปนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูต่อไปว่าเป็นอย่างไร ซึ่งทาง Toyota ก็ต้องทำให้รู้ว่าเครื่อง 2.8 แรงขึ้นแต่ประหยัดใกล้เคียงเดิมหรือประหยัดพอกับเดิม อันนี้ก็คือจุดที่น่าสนใจ นอกจากนี้ก็คือเวอร์ชัน BEV EV 100% ก็เวอร์ชัน BEV EV 100% ก็พวกสเปคมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะใกล้เคียงอย่าง BC4X นะครับ เรื่องของช่วงล่างก็แม้ว่ายังคงใช้พื้นฐานร่วมกันกับรุ่นเดิม แต่ว่าก็มีการปรับใหม่ กับการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ก็ถือว่าหลายคนก็รอคอยอยู่ แม้ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่าเปลี่ยนทั้งทีน่าจะใหม่ทั้งหมดนะ อันนี้ยังใช้พื้นฐานรุ่นเดิมอยู่ แต่ว่าใช้พื้นฐานรุ่นเดิมก็มีข้อดีเรื่องการซ่อมบำรุง คือช่างคุ้นมือ รวมถึงเรื่องอะไหล่ Economy of Scale อันนี้ก็คือจุดที่ได้เปรียบของเขานะครับ ก็แชร์ร่วมกันกับรุ่นเดิมได้ อันนี้ก็เรื่องต้นทุนก็มีผลอยู่ ก็จะมาก็คือ 10 พฤศจิกายนนี้ ก็จะเปิดตัวในไทยนะสำหรับ Hilux Travo ก็ต้องรอดูคันจริงว่าเป็นอย่างไร ถัดไป Nissan ก็จะมากับ X-Trail โฉมใหม่ก็คือ X-Trail e-Power e-Force ก็เป็น X-Trail โฉมใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต่างประเทศเขาก็เปิดตัวโฉมนี้ก็คือรหัสตัวถัง T33 ไปแล้ว แต่ว่าตลาดบ้านเราก็แบบตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ยุติการทำตลาด X-Trail ไป ก่อนนะตอนนี้เขาจะกลับมาอีกครั้ง โดยจะใช้วิธีก็คือนำเข้า CBU 100% ทั้งคันจากญี่ปุ่น ตรงนี้ก็เรื่องของภาษีก็ไม่ได้โดนเต็มคาราเบลนะครับ เพราะว่าเขาก็แบบใช้เป็นระบบ e-power ซึ่งระบบ e-power ก็ตีความว่าใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน ก็จะโดนภาษีอยู่ 20% แบบเดียวกับรถ EV 100% นะ อันนี้ก็แบบเรื่องราคาก็คืออยู่ย่าน 1 ล้านกว่าบาท ก็ราคาใกล้เคียงกับ เซเรน่านะ อันนี้ก็จะราวๆนี้ ก็ความน่าสนใจคือได้รถประกอบทั้งคันจากญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะ ก็นอกจากนี้คือตัวรถเรื่องของดีไซน์ภายนอกก็ถือว่าก็น่าจะถูกใจแฟนๆนิสสัน ก็แม้ว่าต่างประเทศจะขายมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าตลาดบ้านเราเพิ่งจะมา แล้วก็ภายในคอนโซลต่างๆก็ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับภายในของเขา อันนี้ก็ถือว่าดีไซน์โดยรวม จัดว่าก็ดูดีอยู่ ทั้งภายนอกภายใน ขุมพลัง อันนี้ก็จะเป็น e-power ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เทอร์โบ 142 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ก็ทำหน้าที่ปั่นไฟไปยังแบตเตอรี่ โดยการทำงานกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวก็คือ มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า 203 แรงม้า ด้านหลังก็คือ 135 แรงม้า ก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าก็น่าสนใจอยู่ ก็คือเป็นระบบ e-power ซึ่งถ้าแบบว่าอยากได้ระบบ e-power แต่ว่าคลิกยังดูเล็กเกินไปขณะตอนนี้ Xtrail ก็จะมาแล้ว อันนี้ก็คือความน่าสนใจของเขา ก็เป็นความเป็นนิสสัน ความเป็นประกอบญี่ปุ่น แล้วก็มากับความเป็น e-power แล้วก็ราคาก็คือย่าน 1 ล้านกว่าบาทนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่น่าสนใจของเขาสำหรับ Xtrail e-power e-force ถัดไป Mazda ก็จะมากับ Mazda 6e หรือว่า Mazda 6e เก่ง D segment EV 100% จาก Mazda ก็ตัวนี้คือเขาก็มีแผนที่จะมาไทยปลายปีนี้ ก็ณตอนนี้ก็เริ่มมีวิ่งทดสอบแล้วนะครับ ก็จะเปิดตัวในไทยก็คือช่วง Motor Expo อย่างแน่นอน อันนี้ก็จะมาไทยเช่นกัน โดยตัวนี้ก็คืออย่างใช้แพลตฟอร์มร่วมกันกับ Changan Deepal L07 แต่ว่าดีไซน์ต่างๆ คือเป็น Mazda นะ อันนี้ก็แบบว่าดีไซน์ตัวรถนี่แบบ Mazda แต่ว่าแชร์แพลตฟอร์มร่วมกันกับ Changan Deepal L07 ซึ่งตรงนี้ก็แบบเป็น EV 100% ก็แบบรวมกับความเป็น Mazda ด้วย อันนี้ก็แบบถ้ามองเรื่องดีไซน์คือดีไซน์สไตล์ Mazda แล้วก็ถ้าบุคลิกตัวรถเป็นแบบ Mazda อันนี้ก็ถือว่าก็น่าสนใจอยู่ คือถ้ามาราคาดีโอกาสได้เกิดก็มีนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาก็มาแบบนำเข้าจากจีนได้ FTA 0 อันนี้ก็แบบเอามาจำหน่าย ก็ถือว่าก็แข่งขันด้านราคาสู้กับคู่แข่งในตลาดก็ได้อยู่นะ ถัดไปก็จะเป็น Suzuki e-Vitara ก็เป็นรถ SUV EV 100% ของ Suzuki อันนี้ก็แบบเป็น Vitara EV 100% นะ ซึ่งรถเขาก็เป็นไซส์ BSUV ก็มากับ อย่างมอเตอร์คู่ 184 แรงม้า แบตเตอรี่เป็นไซส์ 61 กิโลวัตต์อาว ก็นำเข้าจากอินเดียนะครับ ก็จะมาไทยก็คือ ช่วงนี้เลยนะสำหรับ eVitara ก็ต้องรอดูต่อไปว่าตัวรถคันจริงจะเป็นอย่างไร ก็สำหรับแฟนๆ Suzuki ถ้าอยากได้ EV 100% ก็รอดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ถัดไปก็คืออย่าง Hyundai ก็จะมีอย่าง Hyundai Stargazer ซึ่ง Stargazer ก็คือที่ต่างประเทศอย่างอินโดนีเซียเขาเปลี่ยนหน้าใหม่ไปแล้ว แต่ว่าบ้านเราอันนี้ยังคงเป็น ตัวเดิมโฉมเดิมอยู่ ก็โฉมใหม่ก็ต้องมานะครับ ถัดไปก็จะเป็นอย่าง GWM
WM Poer Saha Diesel
ก็จะมากับ กระบะ Poer Saha ดีเซล
ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปในไทย 18 ตุลาคมนี้แต่ว่าเขายังไม่เปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับ
ซึ่ง Poer Saha ก็คือแต่เดิมก็เปิดตัวไปตั้งแต่
โดยราคาอย่างเป็นทางการก็จะมา
ปีที่แล้วแต่ว่าเป็นเบนซินเทอร์โบไฮบริด
วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้
เรื่องแรง เรื่องนุ่มเงียบถือว่าตอบโจทย์
สำหรับราคาอย่างเป็นทางการของเขา
แต่ว่าความประหยัดไม่ตอบโจทย์นะ
สำหรับ Poer Saha Diesel
อันนี้เขาก็เอา
ก็จะมากับการเปลี่ยนแปลงก็คือเครื่องยนต์ขุมพลังจะเป็น
ดีเซล 2.4 เทอร์โบก็เข้ามาแข่งขันนะครับ
ดีเซล 2.4 เทอร์โบ 184 แรงม้า
ก็แบบเป็นเครื่องดีเซล 2.4 184 แรงม้า
แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร
แรงบิด 480 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด
เกียร์เป็นอัตโนมัติ 9 สปีด อันนี้ก็จะมีทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อกับ
ก็แบบเดียวกับในแท้ง 300 กับแท้ง 500
ขับเคลื่อน 4 ล้อ
ก็เครื่องยนต์ตัวใหม่ก็แบบ
แล้วก็จุดที่แตกต่างจาก
เรื่องแรงอาจจะสู้เดิมไม่ได้แต่ว่า
ไฮบริดก็จะมีอย่าง
ความประหยัดอันนี้ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ภายนอกคือ ตัวดีเซลอันนี้ก็แบบจะตกแต่ง
ก็แต่เดิมมีจุดขายเรื่อง ดีไซน์ภายนอกความใหญ่โต
เน้นโทนดำมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ภายในหรูหรา
อันนี้ก็เป็นจุด
เบาะแถว 2ก็พื้นที่มากกว่าคนอื่น
แตกต่างของเขา ถ้าเทียบกับไฮบริด
แล้วก็อย่างอุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ
แต่ว่าหลักๆของตัวรถยังคงเหมือนเดิม ซึ่งแต่เดิมจุดเด่นของเขาก็มีอย่าง
แล้วก็ถ้าเป็นดีเซลด้วยก็คือ
ภายนอกก็แบบ
เครื่องยนต์ดีเซล
ใหญ่บึกบึน
อันนี้ก็แบบตอบโจทย์เรื่องความประหยัดมากขึ้น
กระทั่งอย่าง ดีไซน์รวมถึงขนาดมิติของเขา
ก็ ต้องรอดูว่าเขาจะเปิดราคาเท่าไหร่นะครับ
คือถ้าเทียบกับกระบะ ในไทยที่จำหน่ายอยู่ณตอนนี้
ก็จะเปิดราคาคือ 7 พฤศจิกายนนี้
ก็ขนาดมิติ
ซึ่งอันที่จริงก็เปิด
ของ Poer Saha
ตัวไปตั้งแต่ 18 ตุลาคมแล้ว
ก็ใหญ่กว่าเขานะครับ
แต่ว่า
อันนี้ก็ทั้งดีไซน์บึกบึน
จะเปิดราคา 7 พฤศจิกายนนี้นะ
แล้วก็ขนาดมิติก็อย่างความยาว
ก็นอกจากกระบะแล้วก็จะมีอย่าง
5,445 มิลลิเมตร รถ MPV หรูอย่าง
กว้าง 1,991 มิลลิเมตร
W80 ซึ่ง GWM เขาก็มี W80 ก็เป็น MPV ของเขา โดยเป็น Plug-in Hybrid อันนี้ก็ไซส์เดียวกันกับ Toyota Alphard Denza D9 MG Maxus 9 แล้วก็ถ้าจริงๆแล้วคู่แข่งโดยตรงก็จะเป็นอย่าง GAC M8 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Plug-in Hybrid เหมือนกันนะ ก็ตัวนี้ก็คือนำเข้า จากมาเลเซียนะครับ ก็ขุมพลังของเขาอันนี้เป็นเบนซิน 1.5 เทอร์โบ Plug-in Hybrid กำลังรวมนี่แรงสุดถึง 458 แรงม้าเลยนะ สำหรับตัว W80 ซึ่งดูจากดีไซน์ภายนอกก็ถือว่าดูดี ภายในดีไซน์ดูหรูหราอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูตัวจริงต่อไปว่าเป็นอย่างไร รวมถึงราคาจะเปิดมาเท่าไหร่อย่างไรนะ อันนี้ก็นำเข้าจากมาเลเซียนะครับ ถัดไปก็จะเป็นอย่าง jaecoo 6T ก็ jaecoo 6T ก็เป็น jaecoo 6 ที่แบบว่าใส่ชุดแต่งหรือว่าขยายโป่งด้านข้างก็แบบ อันนี้ก็แบบใส่ชุดแต่งมาให้ดูแบบดูใหญ่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งแต่เดิม jaecoo 6T จะเปิดตัวในไทยตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนหลังเขาก็เลื่อนออกมานะครับ ก็คือจะมาไทยก็คือช่วงปลายปีนี้นะ อันนี้ก็แบบเป็น jaecoo 6 ที่แบบดูบึกบึนดูดุดันขึ้นนะครับ ก็นอกจาก jaecoo 6T แล้วก็จะมีอย่าง omoda c7 ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรถ CSUV ของเขา ก็จะมาไทยก็คือช่วงปลายปีนี้นะครับสำหรับ omoda c7 ก็เป็น omoda c7 SHS ก็จะเป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid นะ ก็กำลังรวมในระบบนี่ 360 แรงม้าเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็กว่าจะมาไทยก็คือช่วงปลายปีนี้ ปลายปี 2025 แต่ว่าหรืออาจจะอย่างช้าก็จะเป็นต้นปี 2026 อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ แล้วก็ BYD ก็อาจจะมี BYD Dolphin Minor Change หรืออาจจะมี BYD Atto 3 Minor Change มาหรือไม่นะครับ ก็ณตอนนี้ก็อย่างที่จีนก็คือรุ่น Minor Change เขาออกมาแล้ว ก็สำหรับตลาดบ้านเรายังคงเป็นโฉมเดิมอยู่ แล้วก็ตอนนี้อย่างทั้ง2รุ่นนี้ก็ลดราคาเพื่อทั้งอย่างระบายสต็อกจากมาตรการ EV 3.0 อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าปลายปีนี้จะมีรถรุ่นใหม่มาหรือไม่นะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะ ถัดไปก็จะมีอย่าง Mercedes-Benz ก็จะเป็น CLA EV นะก็สำหรับ CLA EV อันนี้ก็เป็น CLA โฉมใหม่นะครับ ก็เป็น CLA EV 100% ก็จะประกอบในไทย แล้วก็เปิดตัวในไทย คือมาปลายปีนี้ ก็ตัวนี้คืออย่างดีไซน์ภายนอก ก็แบบดีไซน์นี่สไตล์แบบ CLA ตั้งแต่โฉมแรกเลยนะ ก็แบบถ้าเป็นแฟน CLA อยู่แล้ว ก็น่าจะถูกใจตัวนี้อยู่นะครับ ก็ชื่อรุ่นเต็มๆก็เป็น CLA 250 Plus with EQ Technology อันนี้ก็มอเตอร์ไฟฟ้า 272 แรงม้า แรงบิด 335 นิวตันเมตร ก็ขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่เป็นไซส์ 85 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็จะมาไทยก็คือปลายปีนี้ ก็ระยะทางวิ่งสูงสุดนี่ทำได้ถึง 792 กิโลเมตรต่อการชาร์จ มาตรฐาน WLTP เลยนะ ก็ถือว่าก็น่าสนใจอยู่ คือถ้าเป็นแฟน Mercedes-Benz แล้วอยากได้รถ EV 100% ไซส์ไม่ใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดว่ามากับราคาย่าน 2 ล้านบาท อันนี้ก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะสนใจอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับรถรุ่นใหม่ที่จะมาไทย เดือนพฤศจิกายน 2025 รอคันไหนหรือชอบคันไหน ก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ